จนกว่ามันจะผ่านไป
คุณเป็นคนคิดมากเหรอ
ถูก
แต่ผมเป็นคนคิดถึงนะโทษที
ไม่อยู่กับมายังไม่รู้เลย <chuckles>
ตลอด3 ปีที่คุณอยู่มาคุณเคยมีเรื่องสักครั้งไหม แบบว่าใช่เหรอคุณโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
มี โหดบ้าอะไรโดน <chuckles> ตัวโดนตัวโดนตัวโดนให้ทายมีกับใครอะ
<laughs> เฮ้ยคุณก็อาจจะเก่ง เขามีนามว่าอะไรอ่ะ
มีน้ำว่า ปีศาจสีขาว
<laughs>
<chuckles> Having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one. โอ้เครียดว่ะคุณเพชร
ทำไมอ่ะคุณเป็นอะไรอ๋อ
มันหลายเรื่องอะปวดหัวช่วงนี้อะไรไม่รู้
เรื่องคุณเยอะมากเลยเหรอ
มันเยอะ
เรื่องงานเหรอ
เรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่อง อื่นด้วยป๊ามาจะมีปัญหากันอะไรแบบไหม
เออแล้วปลาม้าคุณอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ป๊าป๊าอยู่ค่ะบอกป๊าป๊าแล้ว
โอ้
แต่มาม่าไม่อยู่อ่ะดิ
ม้าคุณไปไหนอะผมไม่ค่อยเจอเลยช่วงเนี้ย
โอ้ย ก็ปกติก็อยู่นะแต่วันนี้ไม่อยู่คุณเพชรทำไงถ้าสมมติว่าป๊ามาทะเลาะกันอะไรเงี้ย
เออ
คุณจะยุ่งปะหรือว่าคุณปล่อย
ผมจะปล่อยงั้นวันนี้ผมจะอยู่เฉยๆแล้วฟังเรื่องคุณดีกว่า
ฟังเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่คุณบอกเครียดไง
มันก็เครียดตัวมันแบบว่า มันพูดไม่ได้
มันพูดไม่ได้ด้วยเหรอ
เออ มันพูดยาก เอาแค่ว่า มันก็ มีเรื่องให้คิดแบบนี้
เออมีเรื่องให้คิดเหรอ
อืม โทษทีวันนี้ไม่ได้ดูแล
<laughs> ทำไมคุณทำเสียงงั้นน่ะ
ไม่รู้
คือมันมีเรื่องให้คิดนี่มันเรื่องแย่ไหมอะ
ก็ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ ไม่ดี
ไม่แย่แต่ก็ไม่ดีก็แปลว่ากลางๆใช่ไหม
ใช่ใช่คือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละแต่แค่แบบว่า ตอนนี้มันก็ ต้องคิดก่อนเลยมันยิ่งพูดก็ยิ่งคือมันพอมันลง detail ไม่ได้นึกออกใช่ปะมันก็จะแบบเรื่องอะไรวะอย่างเงี้ย
เออไม่ผมไม่อยากรู้แล้วผมแค่ถามเฉยๆถ้าไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก
ไม่ใช่ไม่อยากบอกมันบอกไม่ได้
นั่นแหละผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
<chuckles> เคยเป็นว่ามันก็คิดอยู่ตลอดอะ แล้วมันจะแบบหลุดโฟกัสเรื่องอื่นนิดนึง
อืมผมไม่เคยเป็นอะปกติผมไม่ค่อยคิดอะ
<chuckles> เชื่อนะเว้ย
<laughs> คุณลองใช้สูตรผมดิไม่คิดอะ
มันไม่คิดเลยเหรอ
ไม่มันก็คิดแหละแต่ก็ทำเป็นไม่คิดไปก่อน
ทำเป็นไม่คิดแล้วมันลืมได้จริงๆไหมหรือว่ามันแค่ไม่พูดถึง
มันก็แค่ไม่พูดถึงอะ
ไม่คิดอยู่ดีอะ
แบบคิดถึงอะเหรอ
ฮะ
หมายถึงว่าคิดถึงอะเหรอ
คิดถึงมันก็ไม่เหมือนกันดิอันนี้มันคิดมากคิดถึงมันดีคิดมากมันไม่ดีไง
ก็เปลี่ยนจากคิดมากเป็นคิดถึงแทนดิ หรือว่าคุณต้องให้ผมร้องเพลงให้ฟัง
ใช่
<laughs>
<laughs>
คุณขอร้องอ่ะ <laughs>
ทำไมอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณไปขับรถเล่นเพื่อจะดีขึ้น
อ่ะฮะ แล้วคุณจะเบื่อไหมอ่ะ
แล้วผมมี ไม่คุณเบื่อเหรอแต่ผมไม่นะผมไปกับคุณ
ไม่นะ
ไม่เบื่อเลย
เดี๋ยวหยิกปากซะดีมั้งฮะ
เอาก็พูดจริงๆถ้าเกิดไปคนเดียวมันก็น่าเบื่อไงแต่มีคุณไปเป็นเพื่อนมันก็ไม่เบื่อแล้วไง
เออ
ชูออกไปเลยคุณเดี๋ยวเจอคนผ่านแล้วคุณชูนิ้วออกไปนะถูกถูก
อือฮึ
ชูใส่ทุกคันที่เราผ่าน
บอกว่าผมเพชรครับผมเพชรครับมาเด้
เออบอกเลยว่าผมเพชรครับเอาเลย
<chuckles> เอาเลยทำลงก็ทำเลย เออเว้ย คุณเพชรมีเรื่องเล่าไหม
เรื่องเล่าเหรอ ไม่มีอะมีแต่เล่าอะ
ไม่ มีแต่เล่าเลยเหรอเล่าหรือเล่าจะช่วยวะ
<chuckles> มันก็จริงๆแล้วมันก็ช่วยให้ไม่คิดได้อยู่นะแต่มันก็สุดท้ายตื่นมามันก็คิดอยู่ดีว่าคุณ
เออ เครียดเลยบนหัวเขา
มันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอมันแบบว่า ให้เต็ม10ให้เท่าไหร่อะ
คือระดับความเครียดมันไม่เยอะแต่ว่ามันหลายเรื่องแล้วก็คิดตลอด จนกว่ามันจะผ่านไป
คุณเป็นคนคิดมากเหรอ
ถูก
แต่ผมเป็นคนคิดถึงนะโทษที
ไม่อยู่กับไมค์ยังไม่รู้เลย <chuckles>
<chuckles> อะไรนะต่อกัน <laughs> เอาคุณพูดต่อดีกว่าผมว่านะ
<laughs>
<laughs> เอาดิคุณเอาดิ
อืม
<chuckles> เอาคุณเอาคุณเอา <chuckles> คุณแล้วถ้าสมมติคุณทำอย่างนี้แล้วมันมีรถจอดมาแทงเราทำไงอะ
เหลือเชื่อ ก็มีเรื่องอะดิโดนนะดุด้วย
เออผมอยากรู้ว่าคุณเคยมีเรื่องปะโอ๊ย
เอ้ยคุณคิดว่ามีปะ
ไม่ตลอด3 ปีที่คุณอยู่มาคุณเคยมีเรื่องสักครั้งไหม แบบว่าเรื่องที่ถึงกับแบบว่าเลือดออกอะ
มี มีโหแต่ว่าอันนั้นมันชาติที่แล้วอะดิ
มีด้วยเหรอ ใช่เหรอคุณโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
โหดบ้าอะไรโดน <chuckles>
<chuckles>
ตัวโดนตัวโดนตัวโดน
<chuckles> อ๋อคือคุณอ๋อเป็นตัวรับเหรอ
ตัวรับเลยอะแบบเลยอะ แต่มันก็นะ
คือ คือชาติที่แล้วคุณเป็นอะไรอะ
ชาติที่แล้ว
<chuckles>
ชาติที่แล้วเป็น จะพูดว่ายังไงดีมันไม่ใช่เรื่องตัวเองอะมันเป็นเรื่องของ
เป็นแก๊งเหรอเป็น
พี่ชายไง
อ๋อ
ใช่เหมือนพี่ทำเรื่องไว้แล้วพี่ไม่อยู่ก็เลยโดนแทนอะไรอย่างงี้
<chuckles>
<chuckles>
แล้วคุณ
แง่
ไม่สู้เหรอ
คุณว่าจะสู้ยังไงอะให้ทายมีกับใครอะ
เฮ้ยคุณก็อาจจะเก่ง มีกับใคร ให้ผมทายเหรอ
เออ
ผมรู้จักไหมคนนั้นอะ
ก็น่าจะรู้
ฮะ
ก็น่าจะรู้นะ
เขาชื่ออะไรอะ
เขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน
เป็นกลุ่มเป็นก้อนด้วยเหรอ
เออ
แล้วผมจะรู้จักได้ไงอะถ้าเขาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ไม่รู้ดิก็คิดว่าคุณน่าจะรู้นะ
เขามีนามว่าอะไรอะ
มีนามว่า ปีศาจสีขาว
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยคุณนี่ตึงนะเนี่ยคุณมีเรื่องกับปีศาจสีขาว
แต่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองไง
เฮ้ยแต่คุณก็ตึงอยู่ไงแบบมีเรื่องกับแก๊งปีศาจเลยนะ
<chuckles> ปีศาจสีขาว คุณอยากมีเรื่องไหมล่ะ
ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยอันนี้เมืองใหม่เหรอคุณหรือว่าเราวนครบรอบแล้ว
อยากอยู่เงียบๆเหรอ ไหนวะ เราวนครบแล้วอื้อฮือเหลือเชื่อนะ
เฮ้ยทำไมผมขับไวจังอะ
เราไม่ไปไหนเลยเหรอ
ผมจะขับรถเล่นอะ ชาติที่แล้วโดนดูไว้เหรอชาติที่แล้วโดนดูไว้นี่คือหมายถึงยังไงอะชาติที่แล้วหมายถึงนานมากแล้วเหรอหรือว่าไงหรือว่าเซิร์ฟอื่น ใช่เหรออย่างนี้อะนะโดนดูไว้ไปทำอะไรมาวะน่ะ แล้วตอนที่คุณมีเรื่องอะคุณเป็นไงคุณได้สู้บ้างไหมหรือว่า
อะฮะ มันสู้ไม่ได้อะมัน สู้ยังไงอะสู้ไม่ได้อะ
แล้วคุณก็อยู่เฉยๆอะ
ใช่คือสู้ไม่ได้หรือไม่คิดจะสู้ก็ไม่รู้อะ
คุณไม่น่าคิดจะสู้ปะ
เออ
แล้ว
มันแบบสมมุติเขาระเบิดรถอย่างเงี้ยคุณจะสู้ยังไงอะ
คุณรู้สึกยังไงอะ ไม่ระเบิดรถได้ด้วยเหรอ
ใช่ได้สิ
โอ้ย ผมเดี๋ยวนี้ผมแบบผมสู้ได้นะยิ่งขับรถนี่ผมถนัดเลยอะแบบ
ยังไงครับยัง
ห้อยหัวเลยอะผมห้อยหัวเลยอะ
เหรอ <chuckles>
เออมีปืนให้ผมกระบอกหนึ่งอะผมสู้ได้เลย
ไอ้หยาเออผมว่านะผมรู้แล้วอะไรที่จะทำให้หายเครียดแต่ผมต้องออกจากเมืองอะ
อะไรอะ อ๋อจะ <chuckles>
เออคือออกบินตอนนี้อะ
อ๋อคือคุณจะบินแล้วเหรอ
เออคิดแล้ว เออบินตอนนี้เลยดีกว่า วันนี้ผมจะไปเร็ว
แล้วจะ ให้ผมไปจอดไหนอะ
<chuckles>
ฮะ
ฮะ
แล้วผมต้องเอารถคุณไปเก็บไหนอะ
เออช่างมันเถอะ
เอา
ก็เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปไปพร้อมกันนี่แหละ
เอา <chuckles> ไม่คือถ้าเกิดคุณไปผมก็ไปเลย
ก็นี่ไงคุณจะไปกี่โมง <chuckles>
ก็ผมก็ไปพร้อมคุณเลยอะแบบคุณไปตอนไหนผมไปตอนนั้นเลย
ไม่ถ้าตอนนี้ผมยังไม่ไปคุณจะไปเท่าไหร่
เออ ก็เท่าเดิม <chuckles>
ปิ๊งปิ๊งนะ